ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมไทด์ สกลนคร กับ ช่วงเวลา สายๆของวันที่ 15วันที่ 16 นะครับ 16 มีนาคม 2023 นะครับ ก็ มาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำประจำวันนี้ดูนะครับว่า จะเป็นไปในทางทิศทางใดนะครับ จากเมื่อเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่า ประมาณโมงหนึ่งนะครับ ประมาณ ชั่วโมงที่ 2 ชั่วโมงที่ 3 เนี่ยนะครับ ประมาณโมงเช้าลงมาถึง2โมง ถึง3โมงเช้า เราจะเห็นได้ว่า ตัว H1 นะครับ H1 เนี่ยทำ PA ลงมานะครับถ้าเป็น PA ลงมาขาลง แล้วก็เกิด Divergence มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ เกิด การทำ PA ขาลงมาตลอดต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ ส่วน เหตุการณ์เมื่อวานที่ธนาคารของทางยุโรปเขามีปัญหานะครับ จึงทำให้ทองเนี่ยนะครับดีดขึ้นนะครับอย่างรุนแรงนะครับมาตั้งแต่บ่าย2โมงของเมื่อวาน ตอนที่ช่วงตลาดยุโรปเปิดนะครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรีบมาเรื่อยๆเพราะว่า ค่าเงิน ของ ดอลลาร์นะครับ ก็ค่อนข้างแข็งขึ้นอย่างทันตาเห็นเพราะว่าธนาคารของยุโรปมีปัญหานะครับ คนก็หันมาซื้อ ดอลลาร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดอลลาร์แข็งเนี่ยทองจะลงนะครับแต่อีกปัจจัยหนึ่งก็คือคนก็ลดความเสี่ยงก็คือนักลงทุนทั้งหลายก็เอาเงินมาซื้อทองเมื่อวานนี้นะครับจากฝั่งยุโรปก็ทำให้ทองเนี่ย ถีบตัวขึ้นไปสูงมากนะครับ สูงทะลุ แนวต้านด้านบนเลยนะครับที่ 1833 แล้วก็ทะลุไปถึง 1836 แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เมื่อคืนเนื่องจาก ทางรัฐบาลเองทางสภายุโรปเองหรืออะไรต่างๆนะครับ ภาค รัฐบาลที่เขาแก้ปัญหาในเรื่องของ เศรษฐกิจในโซนของเขานะครับ ทุกอย่างก็ตอบสนองขึ้นมาก็ ทำให้ทองเนี่ย ย่อตัวลงมานะครับย่อตัวลงมา อย่างที่เห็นนะครับจนกระทั่งถึงตอนนี้ นะครับ ถามว่า แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อ ถ้ามองดูจากรูปของ ตรงนี้นะฮะทาง H1 เนี่ยนะครับ เขาสามารถที่จะย่อลงมาได้อีกนะครับ ย่อลงมาได้เยอะเยอะแค่ไหน เยอะก็อยู่ในประมาณนี้ครับอยู่ประมาณสัก 1896 นะครับ 1896 ถามว่าย่อถึงไหมวันนี้ก็มีโอกาสถึงนะฮะ 1896 ถามว่าเทรนเป็นยังไงเทรนก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ นะครับเทรนก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ดูจากกราฟใหญ่ๆอย่าง Day นะครับ Day เนี่ยนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยก็ยังเนี่ยเห็นไหมฮะ สวิงอยู่เนี้ย sideway อยู่ตรงนี้นะครับขึ้นและลงจากเหตุการณ์ข่าวเมื่อวานนะครับเข้าไปทำ high ทำ low แล้วก็ทำ high ใหม่นะครับจริงๆอ่ะเมื่อวานใน day เนี่ยพยายามจะกลับตัวนะครับจะกลับตัวไปเจอข่าวเข้ามาก็เด้งขึ้นไปอีกนะครับเด้งขึ้นไป แล้วตอนนี้ก็คือ ตั้ง สติได้นะครับนักลงทุนก็หันมา เทขายเหมือนเดิมนะครับก็ลงมา เมื่อเช้านี้ลงมาแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปเล็กน้อย นะครับ ลงมาประมาณสัก1907นะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปเล็กน้อย ก็ยังแดงอยู่ นะครับ ถามว่าจะขึ้นต่อไหม ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับก็ดูนะฮะ ดู week นะครับ เนี่ยจาก week เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาทะลุ แนวต้านของ week ไปแล้วนะครับแล้วก็ไปทำ high อยู่ที่1937ประมาณนี้นะครับ1938เนี่ยนะครับ เขาต้องการอะไรถ้ากราฟทั่วไปเขาต้องการที่จะไปทำ new high นะครับที่ไส้ของ แท่งเทียนของ week สีแดงนะฮะด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับของ เดือนที่แล้วนะครับ ประมาณ1957ถึง1958ซึ่งมีโอกาสจะขึ้นไป ถึงไหมวันนี้วันพฤหัสแล้ว อะไรก็ไม่แน่นะครับ วันนี้อาจจะยังไม่ขึ้นไปถึงหรือวันนี้อาจจะไซด์เวย์อยู่เพื่อดูสถานการณ์ตลาดนะครับเพื่อดูสถานการณ์ตลาด แล้วเขาก็อาจจะ ย่อลงมามากกว่านี้ก็ได้นะครับมากกว่านี้ก็ได้ อาจจะถึงนี้เลยนะครับอาจจะย่อมาถึงนี่แล้วก็ทำโดจินะครับประมาณนี้1883มาทำโดจิ ถ้าเป็นวันศุกร์นะฮะถ้าพูดถึงว่ามีข่าวในทางที่เป็นลบกับทองนะครับเศรษฐกิจดีขึ้นมีวิธีแก้ปัญหา ต่างๆได้ดีคลี่คลายได้ดีเขาก็อาจจะย่อลงมาแล้วก็กลับเทลงมาได้นะครับ ก็กลับเทลงมาได้นะครับ มาถึง ก็รอดูอยู่นะครับรอดูอยู่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับจุดที่จะบ่งบอกได้ว่า ในจุดเนี้ย1879นะครับ1880เนี่ยนะครับ จะเป็นจุดที่บอกเราว่าจะกลับตัวไม่กลับตัวลงมานะครับ ตอนนี้ถามว่าแนวโน้มเป็นยังไงแนวโน้มก็ ดูจาก MACD ก็โค้งลงนะครับมีโอกาสลง นะครับ แล้วก็ตัว RSI เองก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้าง สูงนะครับ RVI ก็อยู่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสลงไหมก็ ก็มีฮะมีแต่ก็ 50-50 ครับ ยังไม่ให้คะแนน นะครับจาก week เนี่ยนะครับ ทีนี้ มาดู day นะครับ scope ไปที่ day daily เนี่ยเห็นชัดเจนว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็จะทำเป็น เรียกง่ายๆ เมื่อวานคือแท่งสับสนนะครับ ก็คือ จะลงแต่ลงไม่ได้แล้วก็เด้งด้วยข่าวขึ้นไป นะครับ วันนี้ การตื่นตูมเรื่องข่าวก็น้อยลง นักลงทุนก็หันมา เทขายเหมือนเดิม ก็ลงมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็ rebound ขึ้นไป ถามว่าจะลงต่อไหม ก็ต้องดู สถานการณ์คืนนี้อีกนะครับ คืนนี้อีกว่าจะเป็นยังไง แต่ใจผมก็คิดว่า มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ 60% แล้วก็มีโอกาสที่จะลงเนี่ยอยู่ 40% นะครับ ถ้าทะลุไส้นี้ลงมาได้นะครับ ถ้าทะลุไส้ลงมาเนี่ย 1885 ลงมาได้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะครับ ถึง 1867 เลยนะครับ ถึง 1867 เลย ก็ต้องรอดูครับ รอดู ที่เด็ดวันนี้ทำยังไง ที่เด็ดวันนี้ทำยังไง เพราะว่า ดูจาก day แล้วเนี่ย นะครับ MACD เองเนี่ยขึ้นไปนิดนึง มีโอกาสที่จะกลับลงมาอยู่ในเทรนขาลงได้ ส่วน RSI นะครับ RVI เนี่ยตัว RVI นี่สูงมากครับ 85 พร้อมจะลงนะก้มแล้วฮะ ส่วน RVI เนี่ย64 ก้มแล้วนะครับ หมายความว่าไง Day วันนี้มีโอกาสกลับตัวนะครับ วันสองวันนี้ ถ้าตาม ตัว indicator นะครับ indicator มีโอกาสจะกลับตัวค่อนข้างสูงมาก แล้วก็จะเป็นตัวที่พา กราฟกลับเทรนเลยนะครับกลับเทรนใหญ่มาเลย ดึงมาเลย ดู H1 จาก H1 นี้ก็ ชัดเจนฮะ ลงมาหลายชั่วโมงละนะครับ ลงมาหลายชั่วโมงละ มีการย่อตัวแล้วก็ลง ย่อตัวแล้วก็ลงนะครับ ได้ทำ PA มาเมื่อคืน แล้วก็ทำ PA ซ้ำซ้อนกันมาอีก 2 ตัวเลยนะฮะ แล้วก็ทีนี้ทำไอ้ตัวโดจิไปเล็กๆๆขึ้นไปเพื่อพักตัวนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ลงมานะครับเมื่อเช้า ลงมาอีก อันนี้ก็พักตัวขึ้นไปอีก ก็เดี๋ยวไปสัมผัสกับเส้น EMA 10 เนี่ย แล้วก็ลง เดี๋ยวก็คิดว่าลงมาอีกนะครับ ก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 1895 นะครับ 1895 ก็ รอชมดูครับ ทีเด็ดวันนี้ก็คือ ใครติด buy อยู่ก็ปลด buy ได้ครับตอนนี้ ปลด buy นะครับ ให้ MM พอเพียงนะฮะปลด buy แล้วก็ ใครที่ไม่มีไม้ ค้างอยู่เลยก็ sell ได้ครับเนี่ย rebound ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ sell นะครับ sell ลงมา sell ลงมาก็ เป้าหมาย TP อยู่ที่ไม่เกินเนี่ยประมาณนี้ครับ เอาปลอดภัยนะ 1896 ครับประมาณนี้นะครับ เฉพาะวันนี้เหตุการณ์วันนี้ แต่ถ้าทะลุลงมาถึงนี่เลยนะครับถึงเมื่อวานเนี่ย1887เนี่ย1886เนี่ย1885 1887เนี่ย มีโอกาสกลับเทรนเลยครับคราวนี้ นะครับ มีโอกาสกลับเทรนเลยเพราะยังไม่มีปัจจัยภายนอกอะไรเรื่องเศรษฐกิจอะไรหรืออะไรต่างๆที่มันเลวร้ายไปกว่านี้ละ ทองเองก็เป็นสินทรัพย์ที่มาพักตัวชั่วคราวนะครับ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันฟื้นดอลลาร์มันแข็งขึ้นมา เศรษฐกิจอเมริกามีแนวทางแก้ไขที่ดีธนาคารมีหนทางแก้ไขที่ดี ทองก็จะ ถูกเทขายอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะร่วงลงไป นะครับจะร่วงลงไป ตามเทรนนะครับตามเทรนใหญ่ที่ผมเคยแสดงให้เห็นนะครับก็คือเทรนเดือนนะครับต่อเดือน มาย่อดู จะเห็นนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นเดือนเนี่ยมันก็จะขึ้นไปอยู่จุดที่ค่อนข้างจะสูงละก็คืออยู่จะขอบบอลลิงเกอร์บนแล้วนะครับถ้ามัน อยู่ถึงจุดเนี้ยประมาณเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาได้ ลงมานะครับแล้วน่าจะลงมาต่ำเลยนะฮะมันจะลงมาต่ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาจะต้องผ่าน บริเวณ 1805นี่ก่อนนะครับ1800เนี่ยลงมาก่อนถ้าเขาลงมาต่ำกว่าตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็จะลงมา ทดสอบที่16กว่าๆเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ M30 นะช่วงนี้ M30 เองก็ ย่อตัวขึ้นไปกระทบนะฮะ rebound ขึ้นไปกระทบกับ EMA 10 แล้วนะครับก็ เดี๋ยวก็คงลงครับเดี๋ยวก็คงลงแต่ตัวน่ากลัวก็คือ ตัว RSI กับ RVI นะ RVI เนี่ยนะครับอยู่ต่ำอยากจะขึ้นนะแต่ว่า RSI ก็อยู่ข้างบน ก็อยากจะกดลงมา แต่ว่า MACD เนี่ยนะครับลงมาอยู่ในเทรนขาลงแสดงว่าหมายความว่าน้ำหนักมาอยู่ที่ เทรนขาลงมากกว่าขาขึ้นนะครับ ก็ถ้ายังไงก็เล่นอย่างระมัดระวัง ส่วนการระมัดระวังของเราเนี่ยคือหมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราเล่นลงเนี่ยเราเล่น sell ได้ไหม เล่นได้แต่ TP ไม่ใช่ TP แต่ stop loss ของเราเนี่ยเรามาดู M30 เนี่ยก็พอนะครับ ก็ไม่ควรเกินเนี่ย stop loss ของเรานะครับ ไม่ควรเกิน 1823 ถึง 1824 เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ stop loss ไว้นะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะกลับไปเทรนขึ้นไปนะครับ ก็ให้มันระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเค เรา take profit ได้ เราก็ต้อง stop loss ได้นะครับ ชนะได้ก็รู้จักแพ้เป็นนะครับ ก็ถ้าอย่างไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เทรดกันอย่างระมัดระวัง แล้วสองก็คือว่า ถ้าพูดถึง เหตุการณ์มันไม่คาดฝันมีข่าวนอกกระดานหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย stop loss ไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์นะฮะเป็นการคาดการณ์วิเคราะห์จากแนวโน้มของตลาด แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ สถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ ค่าต่างๆของ indicator นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ขอให้ เทรดอย่าง ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ วันนี้กราฟก็คงจะวิ่งไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ พรุ่งนี้จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแรงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วยังไงก็ ขอให้ประสบความสำเร็จ ใคร ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ไม่ได้กดติดตาม ไม่ได้กดไลค์ ไม่ได้กดแชร์ก็รบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ช่วยกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ XM เองก็มีโบนัส 50 เหรียญนะครับ สมัครได้โบนัส 50 เหรียญมาเทรดฟรี ผมก็ แอดไลน์เข้าผมนะตามคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ผมจะพาเทรดสดๆเลย ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็มาคุยกันนะครับ ผมไทด์ สกลนครยินดีให้คำแนะนำครับ คนกันเองเทรดแบบบ้านๆนะ ไม่มีอะไร ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ